สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ จอจอจอบลาบลาบลา โอ้ยอ้าว <laughs> ถอนหายใจ แม่หมอถอนหายใจซะแล้ว แล้วคนผู้ชมจะไว้ใจได้ไหมเนี่ยโอ้ยแม่หมอยังกลุ้มใจเลย กลุ้มใจอะไรคะ ก็คือกลุ้มใจก็แบบอยากจะรู้นะคะ อยากจะรู้เรื่องราวของเขาอะว่าเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปคุยไปกับเขาเนี่ยบอกเขาเนี่ย สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราคุย สิ่งที่เราบอกเขาเนี่ยนะ เขาเนี่ยมีความเชื่อเราไหมมีความเชื่อใจเราไหมไว้ใจเราไว้ใจเรามากน้อยแค่ไหนเนาะเขาเชื่อเราไหมสิ่งที่เราพูดเนี่ยว่าเราพูดจริงเนี่ยเป็น pick a deck นะจ๊ะ deck หนึ่งโอ้ยเอานิ้วนี้ชี้แหละ deck หนึ่ง deck สอง deck สาม <coughs> เป็น pick a deck นะคะ มีแค่3 deck เท่านั้นแหละ เพราะว่าใช้การทำนายเยอะแล้วมันลง เยอะแล้วมันก็ลงช้า <laughs> อะไรของแม่หมอ ฉันไม่เข้าใจหรอก เลือกเลยค่ะ เลือกเลยเลือกเลย เลือกได้แล้วก็ ขณะที่แม่หมอพูดแพร่มอยู่เนี่ยเนาะก็คงจะเลือกกันได้แล้ว เรามาดู deck ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า deck ที่หนึ่งเนาะว่า สิ่งที่เรา พูดสิ่งที่เราคุย สิ่งที่เราบอกเขาเนี่ย นะ เขาเนี่ยเชื่อเราบ้างไหมเขามีความไว้ใจ เราหรือยัง ประมาณเนี้ยนะ ดูซิว่าเขามีความเชื่อใจเราหรือยัง เราบอกเราพูดไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกันก็ไม่รู้แหละ <laughs> แบบว่าเราไม่มีใครอะไรแบบนี้ประมาณนี้เนาะ Two of Wands Eight of Pentacles Nine of Pentacles Page of Wands Nine of Wands อ๋อ ตอบคำถามตาม topic เลยนะคะ แม่หมอมองว่า เขามีความเชื่อใจค่ะ เขามั่นใจ เพราะอะไรทำไมถึงมั่นใจก็นี่ไงเนี่ยเขาก็ส่องดูคุณ นะเขาส่องดูคุณเขาพิจารณาดูคุณเขาแบบ เขาเห็นน่ะ เห็นว่าเป็นเรื่องจริง เขาเห็นจากตาเปล่า ถึงคุณไม่พูดเขาเห็นจากตาเปล่า เขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ อันนี้สิ่งที่เขาแบบเขา take action ก็คือเชื่อเขาเชื่อคุณเนี่ย เขาชื่นชมคุณด้วยซ้ำไปเนี่ย เขาชื่นชมคุณเขาแบบ เขาเชื่อน่ะเขาส่องดูคุณเขาแบบมีความมั่นใจอะว่าคุณพูดจริง สิ่งที่คุณบอกสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคุยเนี่ย เป็นเรื่องจริง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นได้ อะไรประมาณนี้เขาเชื่อคุณค่ะ นะ สิ่งที่เราพูดนะเขาเชื่อ เชื่อแล้วคิดยังไงต่อ เชื่อแล้วคิดยังไงต่อจ๊ะ ดูสิ ขออีก5ใบ เชื่อเราแล้ว แล้วคิดยังไงต่อคะFive of Wands The Lover Five of Swords Judgment Ace of Wands เขาเชื่อคุณนะคะ นะ เขาเชื่อคุณนะ เชื่อในสิ่งที่เราพูด แต่ <coughs> เขาก็ยังมีความสับสนอยู่ สับสนภายในใจ ว่า เราเนี่ย ยังมีความเก่าความหลัง ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ไหม หรือว่าคนเก่าคนเก่าๆเนี่ย เขายังติดต่อเราอยู่ไหม ยังมาตามรื้อ เอ้ย ตามรื้อ <laughs> แต่ตามรื้อก็ได้ ตามรื้อฟื้น หรือว่าตาม เกี่ยวข้องข้องแวะอะไรกับเราหรือเปล่า เขารู้เขามั่นใจแหละว่าเราไม่แล้ว no สน no care คนเก่าแล้ว แต่เขาไม่มั่นใจคนเก่าของเราอ่ะ ยังจะมาส่ง สติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย ยังจะมาตามวอลแวร์เราไหมยังมาตามจีบเราไหมหรือว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาจีบไปเป็นคู่แข่งเขาไหมหรือเขาจะต้องไปเป็นคู่แข่งใครหรือเปล่า แต่ที่เราอาจจะบอกไปว่าเราไม่ได้มีใครนะ เขาก็เชื่อนะ เขาก็มั่นใจแล้วเขาก็เห็นว่าเราอ่ะยังแบบมีโปรไฟล์ที่แบบว่าไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่ไม่ได้อะไร โพสต์รูปคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็แบบ คือคุณเป็นคนที่แบบมีความที่แบบเลอค่าอะเนาะเลอค่าก็คือทั้งสวยทั้งหล่อทั้งแบบดูดีอะนะคนอื่นก็ต้องมาจีบก็ต้องมีคู่แข่ง คนอื่นก็ต้องเข้ามาอ้อยมาอ่อยใช่ไหมเขาก็แบบเขามั่นใจในตัวคุณ แต่เขาไม่มั่นใจในคนอื่นอะคนอื่นที่จะเข้ามาอาจจะแบบ หึงหวงก็ได้แบบหวงนะ ตัวเองอะไรเงี้ยอี ประมาณนี้นะคะ ถามตอบคำถามตาม topic ก็คือว่า เขาเชื่อคุณค่ะ เขามั่นใจในตัวคุณค่ะ แต่เขาไม่มั่นใจคนอื่น อาจจะหวงอ่ะหวงไม่อยากให้ใครมาตามจีบตามอ้อยตามอ่อยคุณประมาณนี้แหละแหมแอบปลื้มแล้วเซยิ้มยิ้มยิ้มแล้วเซ <laughs> เป็นพลังงานบวกแต่เช้าเลยนะวันนี้อ้าว มันเป็นแบบอ้ายอะไรพูดลิ้นรัว พอดีเพิ่งทานข้าวแล้วก็ทานยาไปแล้วก็พ่นยาลิ้นก็เลยรัวอีกแล้ว <laughs> แล้วก็อยากจะทำคลิปพอพ่นยาแล้วลิ้นมันแบบเหมือนจะแข็งๆอ่ะ <coughs> ก็คือเช่นเคยเราก็มาส่องใจเขานะ หา energy ที่แบบ สวีทรักหวานแหววจากเขาเพราะว่าเขาอะมีความเชื่อใจไว้ใจเราอะมันก็แบบปลื้มนิดนึงนะ อมยิ้มชื่นมื่นหัวใจมีกำลังใจไปทำงานนะจ๊ะโลกยังหมุนอ่ะดูซิว่าโลกยังหมุนอะไรคะ วันที่ฉันป่วย มันมีปัญหาอะไรเนี่ยทะเลใจ ในใจเขาอะเขาเชื่อใจคุณนะแต่มันมีปัญหาที่แบบยังไงเนี่ย ชีวิตนี้สั้นจะตาย แล้วอะไร รอยยิ้ม เขาเชื่อใจคุณก็จริงอะนะแต่ว่ามันเหมือนอยู่ไกลกันนะเนาะ ถ้าไม่อยู่ไกลกันก็เหมือนกับต้องสร้างระยะห่างคือความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้แบบว่าตกลงปรงใจที่แบบ เปิดเผยอะนะอาจจะแบบบางท่านก็อาจจะเพิ่งเริ่มคุยแล้วก็ถามเรื่องราวของกันและกันก็บอกกันไปก็เชื่อบางท่านก็อาจจะคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการ take action แต่อย่างใดอะไรประมาณนี้เนาะหรือบางท่านก็แบบอาจจะเงียบๆกันไปแต่ก็มีความเชื่อใจแหละแต่ก็ยังไม่ได้ <coughs> ติดต่อประสานพูดคุยกันนะประมาณนี้นะก็ประมาณว่าเนี่ยโลกก็ยังหมุนอยู่นะเขาก็ยังอยู่ได้ในวันที่ฉันป่วยแล้วก็เหงาใจเนี่ย <coughs> นะเขาก็ยัง อยู่ได้เพราะรอยยิ้มของคุณ เขาส่องคุณเขาดูคุณเขาเห็นคุณโปรไฟล์คุณดีมาก นะรอยยิ้มของคุณเนี่ยมันช่างอบอุ่นเหลือเกิน <coughs> นะคะเขาก็เลยแบบ อยากจะแบบ take action ให้มากกว่านี้เพราะว่าชีวิตเนี่ยสั้นจะตายเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วในใจนะ คืออยากจะมีกันและกันแล้วในวันที่ฉันป่วยเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณมากๆอะไรประมาณนี้นะ ระหว่างที่เรารอแม่หมอไปพิมพ์การ์ด อีกชุดหนึ่งก็ดูการ์ดเก่าไปก่อนทนไปก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะน่าเบื่อเพราะแม่หมอก็รู้สึกเบื่อแล้วอยากจะได้การ์ดใหม่แล้วก็กำลังพิมพ์อยู่นะเขายังไม่ถึงคิวพิมพ์ให้นะ ก็การ์ดที่แบบแม่หมอเคยเอามาดู ใน คลิป read อะไร random reading อะไร ทีนี้ก็ส่งพิมพ์ดีกว่าเพราะว่าเขียนแล้วมันยึกยือยึกยืออ่านไม่ออก <laughs> ถ้าเกิดเขาบอกเราได้เป็นข้อความ และถ้าเกิดพูดกับเราได้ตรงๆเขาอยากจะบอกเราว่า อะไร ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ <coughs> ทำไมอะเศร้าทำไมอะ <laughs> คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจอะ ก็ในเมื่อ คือหนึ่งเดียวในหัวใจแล้วจะไปเศร้าทำไมล่ะคุณนี่หวานหวาน ยอมรับฉันในแบบที่เป็นฉัน <coughs> ก็ยอมรับนะ <laughs> คุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันน่ะคุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจคุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันน่ะแต่ก็ให้เรายอมรับเขาอ่ะ หรือไม่งั้นเราอาจจะเงียบไปเนาะฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันยังไงก็จะลืมได้ยังไงอ่ะจะไปลืมทำไมอ่ะรักกันมันก็ดีแล้ว จะลืมทำไมเนาะ แม่หมอมองว่าอาจจะอยู่ไกลกันหรืออาจจะเงียบใส่กันหรือว่าอะไรกันก็เชื่ออยู่นะ เชื่อเราอยู่นั่นแหละ แต่ว่าแบบมันก็เหงาๆอ่ะ มันก็แบบยังเป็นไปไม่ได้อ่ะความรัก อันเนี้ยอะไรก็ว่าไป เนาะ แม่หมอก็มองว่าอย่างนี้แหละ อาจจะตรงหรือไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงก็อย่าไปซีเรียสเครียดคิดมากนะคุณ ก็ดูเป็น ขำๆบันเทิงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะถ้าเขาบอกเราได้ ทีนี้เราจะให้ไพ่ทูตสวรรค์แนะนำเรา กับความสัมพันธ์นี้ นะคะ ว่าไพ่ทูตสวรรค์อยากจะบอกอะไรเรานะจ๊ะ ชีวิตที่ผ่านการทดสอบถือว่าคุ้มค่า จริงๆคุณก็เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อุปสรรคคือแบบทดสอบของชีวิตเนี่ย ความรักหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคเราก็กลัวเขาไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ กลัวเขา ไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดนะ ก็ <coughs> ตอบคำถามใน topic แล้วเขาเชื่อนะ แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคในชีวิต ในความสัมพันธ์นี้อยู่ ก็เป็นบททดสอบนะ ประนีประนอมก็คือคอยเขาก่อนรอเขาก่อนอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะ ความรักดีๆกำลังมาสู่คุณแน่นอนเขารักคุณแล้วเขาจะ take action อย่างแน่นอน นี่เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆนะจ๊ะก็ไพ่ทูตสวรรค์ก็อยากจะแนะนำเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ <coughs> แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ โอ้ขอโทษนะกระแอมกระอายเพราะว่าเพิ่งพ่นยามาแล้วก็อยากจะดู อยากจะทำ topic นะคะ ตามที่FC ขอมาก็เลยมันก็เลยกระแอมกระอายก็ขอประทานโทษ ขออภัยด้วยนะที่นี้นะจ๊ะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มา บอกความรู้สึกกับแม่หมอ แม่หมอก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ดีใจปลื้มใจอะนะคะ ว่า ก็มีคนติดตามเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ จอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลานะจ๊ะมาพบกับ deck ที่สองนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ที่เราพูดเราคุยไปเนี่ยเราบอกเขาไปเนี่ยเขาเชื่อเราไหมเขามีความมั่นใจกับเรามากน้อยแค่ไหนเนาะ เขาเชื่อเราไหมไม่รู้ว่าคุณคุย <laughs> คุณคุยอะไรกับเขาอะนะบอกอะไรเขานะ ก็ไม่รู้แหละเขาเชื่อไหมล่ะQueen of Pentacles นะ Eight of Pentacles นะ Two of Swords Ace of Wands Four of Cups นะคะ ก็นะ สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่สองนะแม่หมอมองว่าเขาสองจิตสองใจนะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะคุณ นะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะไม่รู้ว่าคุณ พูดอะไรบอกอะไรกับเขานะแต่แม่หมอมองว่าเขาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่ภาษีแบบว่า เขาก็แบบมีให้โอกาสอะหมายถึงว่า ให้โอกาสตัวเองแล้วก็ทั้งตัวคุณด้วยว่าจะพบแสงแห่งวันใหม่เขาก็อยากจะ แบบ ขอให้มันเป็นจริงนะถ้าเป็นจริงนะเขาก็จะมีความสุขมากแต่ตอนนี้เขาก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนยังไม่มีความสุขยังไม่สุดๆอ่ะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจ เต็มร้อยอ่ะคือ50-50อ่ะคุณเพราะว่าคุณน่ะมีคนเข้าหาเยอะคุณโปรไฟล์ดีคุณเป็นอะไรที่แบบ เลิศเลอ perfect เป็นอะไรที่แบบเหนือกว่าเขาเยอะ นะทั้งโปรไฟล์หน้าที่การงานหน้าตาดีโปรไฟล์ดีฐานะการเงินฐานะทางหน้าที่การงานอะไรแบบดูเหนือชั้นกว่าเขาเยอะมีความรู้ความสามารถกว่าเขาเยอะนะคะ สิ่งที่คุณบอกเขาอะไรเขาอ่ะ เขาก็ยังจะชั่งใจดูก่อนเพราะเขาว่ากลัวความผิดหวัง ก็เลยแบบเขากลัวความผิดหวังก็เลยแบบ50-50อ่ะยังไม่เชื่อ ยังไม่ได้เชื่อซะเต็มทีเดียวยังไม่เชื่อซะเต็มร้อยนะเนี่ยนะเขามีอาการแบบนี้แล้วเป็นยังไงต่อเขาคิดยังไงกับเราต่อเนาะ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะนะ Seven of Wands นะ Ace of Swords Six of Swords Page of Swords โอ้ทำไมมัน sword เยอะจัง ดาบ <laughs> Ten of Pentacles นะก็ประมาณนี้นะคะเขาก็จะปล่อยให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาก็จะดูแบบเหมือนกับว่าให้เปิดโอกาสให้คุณแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะหาความชัดเจนหาความแสงสว่างหาทางออก ในความสัมพันธ์นี้ที่ดีนะคะ จะต่อสู้เขาก็จะต่อสู้นะคะต่อสู้ หมายถึงไฟหรือจะทำมันอะ take action ในความสัมพันธ์นี้ซึ่งเขาก็อยากจะไปต่อกับเราจะให้ถึงขนาดเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียว เขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณนะแต่เขาก็ยังเหมือนว่ามันยังไม่มั่นใจอะก็เลยต้องปล่อยให้ เป็น เรื่องของกาลเวลา ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะความ มีปัญหาใดๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้ไปทีละขั้นทีละขั้น นะความหวังของเขา เขาก็รักคุณไม่น้อยเลยนะเขาอยากจะสร้าง ครอบครัวกับคุณน่ะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขา ไม่มั่นใจตัวเองด้วยแหละนะว่าเขาจะ สามารถจะพาคุณไปตลอดรอดฝั่งได้ไหมแล้วคุณเนี่ยจะยินดียินยอมไปกับเขาตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ก็สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคุยและบอกเขาเนี่ยเขาก็เลยยังต้องชั่งใจดูก่อน ก็คือมีความเชื่อ 50-50 อ่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะดูก่อนประมาณเนี้ย ว้า <laughs> ว้า <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะวันเวลาเราพูดจริงอ่ะใช่ไหมถ้าเราพูดจริงสักอย่างวันเวลาก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราพูดจริงเขาก็ต้องเชื่อ ทีนี้เรามาส่องใจกันนอกเหนือจากนี้เขาคิดอย่างไรกับเราอีกเนาะมาส่องใจเขากันค่ะ มา นอกเหนือจากที่แม่หมอพูดไปข้างต้นนี้นะคะให้ไพ่ฟังใจไม่ใช่ส่องใจสิให้ไพ่ฟังใจตอบหัวใจแทนเขาหน่อยว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เรื่องระหว่างทางนี่ไงเขา รอดูดาวเรืองดาวโรยเนี่ยคุณมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าเขา รักเธอทั้งหมดหัวใจถึงยังไงเขาก็รักคุณทะเลใจเนี่ยมันมีปัญหาเนะเท่ากับที่เดิมเนี่ยมันก็วกวนไปเวียนมาคิดวนไปวนมาก็เลยเท่ากับที่เดิมไงคุณเนี่ยเนาะ เนี่ยในใจเขาเนี่ยเหมือนวกวนไปเวียนมามันมีแบบเนี่ยทะเลใจก็ประมาณว่าเนี่ยโอ้มันมีคลื่นมีอุปสรรคค่อนข้างมากก็ต้องรอเวลาให้มันแบบ ให้เวลามันแบบเยียวยาน่ะนะเขาก็คิดไปคิดมามันก็อยู่เท่าที่เดิมอะเท่าที่เดิมคือเขาก็ยังรักคุณโปรไฟล์คุณดีมากเลยดาวเรืองดาวโรยเนี่ยแบบโปรไฟล์คุณอะไรคุณมันดีกว่าเขาเหนือกว่าเขาเยอะอะไรหลายๆอย่างอะนะคะ <coughs> ภาพโดยรวมอะคุณดีกว่าเขาเยอะนะคะแต่ถึงยังไงเขาก็รักเธอทั้งหมดหัวใจรักคุณอะนะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องระหว่างทางแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกาลเวลานะในใจเขาตอนนี้นะคะที่ลึกๆที่เขาไม่ได้บอกคุณน่ะมันเป็นซะอย่างนี้ <coughs> นะ <coughs> มันเป็นซะอย่างนี้ <laughs> ก็ให้เวลาเขาหน่อยนะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหมดแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะเหมือนกัน อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกเราเป็นข้อความได้นะคะอันนี้ก็เป็นดูข้อความเก่าไปก่อนนะเพราะว่าข้อความใหม่ที่แม่หมอทำใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะส่งตีพิมพ์สั่งตีพิมพ์แล้วแต่ยังไม่ได้ถึงคิวตีพิมพ์นะก็ดูข้อความเก่าไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันไม่มีอะไรใหม่ๆให้มาตื่นเต้นกำลังพิมพ์อยู่นะ บอกฉันนะถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้วเนี่ย เขาก็ ไม่ได้มั่นใจในตัวเราไงเขาถึงได้บอกว่าให้บอกเขาถ้าไม่รักอะเขาก็จะได้ทำใจ โอ้ย คิดมากซะเหลือเกินนะ อย่าปิดกั้นฉันเลยอย่าปิดกั้นก็หมายถึงให้บอกเปิดเผยความในใจให้มันสุดๆอะไรประมาณนี้คือที่เราบอกที่เราพูดไปเนี่ยเหมือนกับเขายัง ค่ะก็เมื่อกี้ก็ ตัดไปนะคะต่อจิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ แล้วอะไรอีก คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจนะเขาก็รักคุณ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจก็หมายถึงว่ายังรักอยู่นั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็ยังรักอยู่ถึงแม้ว่าจะรอดูใจรอดูสถานการณ์รอดูอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะก็ยังรักอยู่ นะทีนี้เรามาให้ไพ่ทูตสวรรค์นะคะแนะนำตัวเรานะคะว่า จะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะให้ไพ่ทูตสวรรค์แนะนำเราเนาะ ปณีประนอมก็รอไงคุณ แม่ <laughs> หมอ ก็คือ topic ของเอ้ยไม่ใช่อ่ะคติประจำตัวของแม่หมอก็รออย่างใจเย็นประนีประนอมอ่ะรอก่อนเนาะอย่างใจเย็นๆนะแสงสว่างแห่งความหวังใหม่ นั่นแหละคือความหวังในครั้งนี้เราก็อยากจะให้มันแบบดีขึ้นนะเนาะความรักดีๆกำลังมาสู่คุณนะใจเย็นๆนะรอรอรอนะอย่าละทิ้งความฝันของคุณถ้าคุณรักเขาก็คืออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะความยึดถือคือความเจ็บปวดไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรหรือว่าเคยมีปัญหาอะไรกันก่อนก็อย่าไปยึดถือมันปลดปล่อยปล่อยวางแล้วก็รอรอรอนะจ๊ะนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่2นะจ๊ะแล้วแม่หมอก็ขอขอบคุณขอบใจมากนะคะสำหรับ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ต่างๆนะคะแล้วก็แนะนำหัวข้อ topic นะคะให้แม่หมอได้ทำนะคะแม่หมอขอบคุณมากนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาจ้า จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะจ๊ะมาพบกับ deck ที่3นะคะ deck ที่3ในหัวข้อที่ว่าที่เราพูดเราบอกไปเนี่ยเราคุยกับเขาเนี่ยเราพูดเราคุยกับเขาเราบอกเขาไปเนี่ยเขาเชื่อเราไหมเขามีความไว้วางใจเรามากน้อยแค่ไหนเขาเชื่อมั่นในตัวเราไหมคะเนาะมาดูกันสำหรับผู้ที่เลือก เด็กที่3 3 3 3 3 <laughs> นะคะ <coughs> ว้าว The Sun Six of Swords Ace of Cups King of Pentacles Death ไม่รู้อ่ะนะแม่หมอจะตีความอย่างนี้นะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรคุณจะทำอะไรอ่ะมันก็ดูดีไปหมดเขาเชื่อคุณหมดทุกอย่างเลยเขาแบบโอเคเขาไม่สนคนอื่นอ่ะ นะเขาไม่สนคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะพูดว่าร้ายอะไรกับคุณนะเนี่ย เขาจะมา คือก็อาจจะมีคนเมาส์คุณในทางที่ไม่ดีเนาะ <coughs> เนี่ย นะ อาจจะมีคนเมาส์แต่เขาไม่สนเนี่ยคือเขาไม่สนนะเดทคือเขามีความมั่นคงมั่นใจในตัวเราเขาเชื่อเรา 100% 100% เต็มไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะพูดอะไรนะคะเขาพูดเราพูดอะไรเขาบอกเราคุยระหว่างที่เราคุยกับเขากันเขาก็รู้เขาก็จับเขามีเซนส์จับใจความว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ innocent ไม่โกหกเป็นคนแบบ เป็นคนซื่ออะพูดมาเนี่ยแบบว่าเป็นแบบ เป็นคนแบบจริงใจอะใจคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเขาจับใจความได้เขามีเซนส์นะคะเราไม่ว่าเราจะทำอะไรเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเราไปอะไรเขาก็มั่นใจอะว่าเราไม่มีใครก็ไปกับเพื่อนๆไปกับพี่ๆน้องๆไปกับครอบครัวของเรา พ่อแม่ลูกพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราเนี่ยเขามีความมั่นใจแล้วเขาก็มีความเชื่อใจเราค่อนข้างมากนะคะถ้าที่ผ่านมาก็คนที่ พูดถึงคุณหรือว่าข่าวสารที่เขาได้รับมาถึงจะเป็นข่าวดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่สนเนี่ยอันนี้เขาคือเขาไม่สนนะเดท ในความหมายของณที่ตรงนี้นะคะคือเขาไม่สน เขาไม่สนใจคนอื่นอะ ใครจะว่าคุณยังไงเขาไม่สนอะเขาเชื่อคุณเขาเชื่อคุณเพราะว่าเขาก็เห็นอยู่เขาคุยกับคุณนะเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เนาะในการพูดคุยกันน่ะจะรู้แม่ใช่ไหมว่ารู้ว่าคุยยังไงเขาก็เชื่ออย่างแน่นอน <laughs> ไม่มีเสียง <laughs> ไม่มีเสียงนะ <laughs> ไม่มีเสียงที่จะแน่นอนนะ <laughs> โอเคค่ะแล้วก็ยังไงต่ออ่ะเขาเชื่อเราเขามั่นใจในตัวเรา แล้วเป็นยังไงต่อเขาคิดยังไงกับเราอีกนะจ๊ะ นะ โอ้ King of Wands ยังไงเขาก็จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะSix of Wands แน่นอนเขาจะทำมันให้สำเร็จจ้ะว้าว Seven of Cups เพราะว่าคุณคือความฝันของเขานะคะ The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆนะจ๊ะ Justice เขาจะทำมันให้ถูกต้องและเขามีความเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ยุติธรรมเที่ยงตรงเที่ยงคุณงามความดีคุณมีเยอะเขาก็มีเยอะเขาก็เป็นคนดีเราก็เป็นคนดีเขาเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็มีความคิดถึงคุณมากๆเขาคิดมากๆคิดเรื่องความสัมพันธ์ของเราคะความของคุณกับเขาเนี่ยเขาจะต้องไปต่อให้ได้เลยทีเดียวอย่างแน่นอนค่ะเขาจะทำมันให้สำเร็จนะคะเขาจะทำให้ทุกคนยอมรับในตัวคุณให้ได้และเขาก็จะทำให้ทุกคนในฝั่งของคุณยอมรับเขาให้ได้นี่ Happy Ending จ้าดีใจด้วยนะจ๊ะยิ้มแก้มปริกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะไม่ต้องพูดมากเจ็บคอเขาเชื่อคุณค่ะเขามีความมั่นใจในตัวคุณ 100% เต็มเลยนะคะเต็ม 100% เต็มเลยค่ะนะคะอ่ะทีนี้ยังไม่สะใจเรามาส่องใจเขากันอีกเนอะไม่ใช่ส่องสิฟังใจเขากันอีกค่อยฟังใจ ว่าลึกๆเขามีความโรแมนติกกับเรา ในรูปแบบหนึ่งแบบไหนนะจ๊ะโอ้ เห็นไหมล่ะเขาอยากให้คุณเป็นเจ้าสาวที่ชายลายของเขาเขาอยากให้คุณเป็นเจ้าบ่าวของเขานะคะถ้าท่านชายได้ดูอู้น้ำเต็มแก้วแล้วไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วมันโอเคแล้วมันใช่เลยทีเดียวเชียวเหนื่อยไหมอู้เขาอยากจะซับน้ำตาเขาอยากจะเป็นคนแบบ ปลอบใจเราเขาอยากจะเป็นคนดูแลเราทนุถนอมเราดั่งดวงใจน่ะคุณเชยังไม่ตายเขาจะมีความเข้มแข็งเขาจะเข้มแข็งเพื่อ ความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนก้อนหินก้อนนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรที่มันขวากหนามอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวเขาจะทำมันเขาจะ take action มันเขาจะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนเพื่อให้คุณได้เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่ไฉไลของเขานะว้าวฟินเวอร์นะจ๊ะโอ้ยเรามาดูเอาเรามาฟินกันต่อด้วยข้อความเนี่ยถ้าเกิดข้อความที่เขาแบบ ส่งมาหาคุณได้หรือว่าเขาอยากจะพูดกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรอีกจ้า ผู้ที่เลือกเด็กที่3เนี่ยทำไมฟินอย่างนี้นานเท่าไหร่ก็จะรอเห็นไหมคุณ <laughs> เขาจะรอเขาจะทำความ สัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปได้อย่างแน่นอนแล้วเขาก็จะรออยากหลับไม่ยอมตื่นเพื่อจะได้ฝันถึงเธอ โอ้ยเขาคิดถึงคุณนะเดอะมูนที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่เนี้ยนะเขาคิดถึงคุณทุกยามค่ำราตรีทุกยามค่ำคืนเลยทีเดียวนี่แม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างนะจ๊ะโอ้นะจ๊ะแค่มองตาก็รู้ใจอุ้ยฟินจริงๆโอ้ รักมั่นคงอะไรจะฟินขนาดนี้เนี่ยผู้ที่เลือกเด็กที่3แม่หมออิจฉาอิจฉาจังเลยอยากจะเลือกเด็กที่3บ้างจัง <laughs> แม่หมอ <laughs> อยากเลือกเด็กที่3นั่นแหละประมาณนี้แหละคุณเขารักคุณมากมายนะคะแล้วนานเท่าไหร่ก็จะรอด้วยนะเขาจะต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคนี้นะเขาอยากหลับไม่ยอมตื่นนะในยามค่ำคืนนะเขาคิดถึงคุณมากนะคะแม้กายห่างจากกันนะคะกายห่างกันแต่ใจอ่ะไม่เคยห่างเขายังรักและคิดถึงคุณมากนะคะแค่มองตาก็รู้ใจรักมั่นคงเขารักมั่นคงเขารัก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 คุณอ่ะไม่รู้จะบรรยายยังไงอุ้ย <laughs> นะคะทีนี้มาให้ทัพไพ่ทูตสวรรค์จะแนะนำเราว่าอย่างไรนะ อุ้ยไม่ต้องแนะนำอะไรแล้วยิ้มปิบจงเชื่อมั่นในแห่งศรัทธาเนี่ยคุณก็จงเชื่อมั่นกับ เขานะคุณก็จงเชื่อมั่นเขานะคะจงเชื่อมั่นแห่งศรัทธาเชื่อมั่นเขาได้เขาจะทำมันนะจ๊ะอนาคตของเธอขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็คือให้เชื่อมั่นเขานั่นแหละนะ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์น่ะเห็นไหมเออก็รอเขาก่อนเขาจะ take action มาอย่างแน่นอนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจก็น่าจะเป็นคู่กันแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงได้ มาดลใจนะผูกกรรมพันธนาการก็คือเคยทำบุญร่วมชาติกันไว้นั่นแหละนะเออทำบุญร่วมชาติกันไว้จะต้องเป็นเนื้อคู่กันอย่างแน่นอนจะได้สมหวัง happy ending อย่างแน่นอนโอ้ยดูแล้วดูจบแล้วมันฟูอ่ะใจมันฟูมันปลื้มไปด้วยกับคนที่เลือก deck นี้นะคะโอ้มันปลื้มจริงๆนะคะค่ะก็แม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะขอบใจมากที่กดติดตาม Subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าเลือก deck ไหนมีความรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่ เพื่อนๆหรือน้องๆนะคะให้ความ สนใจในคลิปของแม่หมอแม่หมอก็จะพัฒนาต่อไปนะจ๊ะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาจ้า